ไปตัดขนมาค่ะ หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลับมาถึง ฉี่แตกไปฉี่ตรงก่อนถึงกรงน้องนิดนึงอ่ะ ซึ่งไม่ใช่ที่ฉี่เขาอะก็คืออาการ อาการไม่ค่อยดีแล้วก็หมอดันไปตัดแต่ไม่ใช่สี่คนตัดขนก็ดันไปตัดถูกหูดพี่ฝนข้างหลังอ่ะเลือดออกต้องเอาไว้แปะไว้เบตาดีนแปะไว้อยู่ค่ะ แปะไว้อยู่ให้เขาอยู่ อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลัว แล้วก็ตามที่เห็นด่างๆนี้ไม่ได้เป็นแผลนะคะ มีแผลอยู่นิดนึง มีอยู่นิดเดียวเองอ่ะ นอกนั้นคือเป็นแบบ มัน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 ด่างจากที่เขาโกนขนนะนะ แค่นั้นเองนะ อันนี้มีอยู่หน่อยเดียว เดี๋ยวแม่อ้อมค่อยทาให้เขา ตรงนั้นไม่ใช่ค่ะ มีแดงๆแค่นิดนึงเห็นไหมคะ อ่า แค่นั้นเอง เดี๋ยวแม่อ้อมเอาน้ำมันมะพร้าวทาให้ หลังเดี๋ยวน้ำมันมะพร้าวทาให้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ อาการอาการไม่ค่อย work เสียว <laughs> เสียวเหมือนกัน บอกไม่ถูกค่ะ <laughs> พี่ฝนเอ้ย ดูหน้าดูตา <laughs> นี่หางค่ะ หางหมู หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่ฝนเอ้ย หน้าไม่ค่อย work กันลูกนะอ่ะพี่ฝน ฮะ ฮะลูก ดูหน้าดิฮะ work ที่ไหนอะ พี่ฝนเอ้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ อยู่บ้านแล้วลูก เออ ไม่ต้องกลัวลูกอยู่บ้านแล้ว กลัวอะไรล่ะ อืม ออกไปแค่นี้เองทำเป็นกลัวไปได้ แป๊บเดียว ไม่ถึงชั่วโมงดีละมั้ง เพราะว่าแม่อ้อมนัดให้เขามารับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วเขาไม่ได้มา ไม่กลัวนะครับลูก เป็นหลายจุดอยู่ค่ะ เมื่อกี้หงายท้องให้แม่ทายาข้างนู้นให้เลยอ่ะ แม่อ้อมทาละ เป็นเยอะอยู่ พอเขาเปิดแผลพอเปิดขนออกมาแล้วมันเห็นอยู่ เต็มเลย จะทาแล้วล่ะค่ะ หงายท้องตึ้งให้ทาเลยอ่ะ <laughs> ฝนเอ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นครับ ฉี่ใช่ไหมอ้อมต้องล้างเลยพี่ฝนดิ นอนไปสิลูกมันเย็นๆ ไม่ต้องมาร้องแม่อ้อมจะไปทำงานของแม่แล้ว ไม่ต้องยุ่งเลย ข้างล่างพัดลมเปิดไว้แล้วไม่ลงไปนอนกัน เออ มานอนหอบข้างบน พัดลมเปิดให้ใครอ่ะ ฮะ พัดลมแม่เปิดให้ใคร หืม แม่เปิดพัดลมให้ใคร หืมพี่หมอก อืม ขี้บ่นจริงไงลุงนี่ อืม แม่เปิดให้ใครพัดลมอ่ะ หาแม่เปิดให้ใคร หาลุง แม่เปิดให้ใครพัดลมเนี่ย หืมเปิดให้ใคร เออ แทนที่จะลงไปนอนพัดลมกัน ตัวฟ้าลงแล้ว เหมือนเดิม ปีกวิเวกอยู่ตัวเดียวค่ะ พี่เมฆ